โรงเรียนคุณภาพ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาปทุมธานีเขตสอง จากนโยบายของท่านตรีนุชเทียนทอง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ ท่านอัมพรพินาสา เลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน มีทิศทางในการพัฒนาโรงเรียนคุณภาพ ระดับประถมศึกษา หรือโรงเรียนขยายโอกาส โดยมีสภาพภูมิศาสตร์ที่มีความพร้อมและเหมาะสม มีโรงเรียนเครือข่ายโดยรอบ สามารถนำนักเรียนมาเรียนร่วม เพื่อยกระดับคุณภาพให้เกิดความมั่นใจต่อชุมชนและผู้ปกครอง เป็นศูนย์กลางการเรียนรู้ และแชร์ทรัพยากรร่วมกัน สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาปทุมธานีเขตสอง โดยท่าน ดร.กฤษพันธ์บุญงามสม ได้ดำเนินการตามนโยบายและมีแนวทางการขับเคลื่อนนโยบายโรงโรงเรียนคุณภาพดังนี้ มีการจัดประชุมคณะอนุกรรมการขับเคลื่อนโรงเรียนคุณภาพ เพื่อร่วมกันกำหนดกรอบแนวทาง และวางแผนการดำเนินโครงการ โรงเรียนคุณภาพ ระดับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ให้เป็นไปตามนโยบายของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน จัดทำข้อตกลงระหว่างสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาปทุมธานีเขตสอง กับโรงเรียนคุณภาพ และโรงเรียนคุณภาพกับโรงเรียนเครือข่าย โรงเรียนคุณภาพและโรงเรียนเครือข่าย มีการดำเนินการจัดประชุมนำเสนอข้อมูล แก่คณะกรรมการสถานศึกษา และเครือข่ายผู้ปกครอง เพื่อขอความคิดเห็นและความยินยอมในการดำเนินงานโครงการโรงเรียนคุณภาพ จัดทำแผนพัฒนาโรงเรียนคุณภาพ โดยจัดประชุมการจัดกิจกรรม พี แอล ซี ระหว่างสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาปทุมธานีเขตสอง โรงเรียนคุณภาพ และโรงเรียนเครือข่าย ในการพัฒนาคุณภาพการศึกษาร่วมกัน พร้อมทั้งได้นวัตกรรม เมิร์กโมเดล ใช้ในการขับเคลื่อนนำไปสู่เป้าหมายโครงการ มีกิจกรรมขับเคลื่อนการใช้ทรัพยากรร่วมกัน แบ่งปันความรู้ ร่วมกันพัฒนาความเท่าเทียม พาน้องมาเรียน จัดกิจกรรมการเรียนการสอนของโรงเรียนคุณภาพ ร่วมกับโรงเรียนเครือข่าย โดยโรงเรียนชุมชนบึงบา ซึ่งเป็นโรงเรียนคุณภาพ ให้การสนับสนุนรถรับส่งนักเรียน ในการรับนักเรียน และครู จากโรงเรียนศาลาลอย และโรงเรียนวัดแสงมณี เดินทางมาร่วมจัดกิจกรรมการเรียนการสอนในระดับชั้นอนุบาล จัดกิจกรรม พี แอล ซี ของผู้อำนวยการและคณะครู เพื่อหาข้อมูลแนวทางและกลุ่มสาระวิชา ที่ต้องการเน้นเพื่อพัฒนาคุณภาพของผู้เรียน จากนั้นจึงดำเนินการจัดอบรมเชิงปฏิบัติการตามข้อสรุปจากกระบวนการ พี แอล ซี ส่งต่อทรัพยากรเพื่อใช้ในการจัดการเรียนการสอนร่วมกัน ระหว่างโรงเรียนคุณภาพและโรงเรียนเครือข่าย เช่น สื่อ ใบงาน คลิปการสอน รวมถึงบุคลากรที่มีความรู้ความสามารถในการจัดการเรียนการสอน จากการดำเนินโครงการโรงเรียนคุณภาพ ส่งผลให้นักเรียนมีความสุข ได้มีโอกาสเรียนรู้เต็มศักยภาพ ครูได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้สู่ความเป็นครูมืออาชีพร่วมกัน ผู้ปกครอง ชุมชน มีความรักสามัคคี รักโรงเรียน มีความภูมิใจ พอใจ และมีความสุข ขอขอบคุณกระทรวงศึกษาธิการ และสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ที่มีนโยบายสร้างคุณภาพให้กับครู ผู้เรียน และสถานศึกษา ตลอดจนส่งเสริมให้มีความร่วมมือระหว่างผู้ปกครอง ชุมชน และโรงเรียนในการขับเคลื่อนคุณภาพการศึกษาร่วมกัน